เหมือนมีดาวเทียมบางอย่างครับตรวจพบสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่มันตื่นขึ้นมานะครับ
スヒウムの陰謀だった。人工太陽で南極の氷を溶かし、
ผมขอเรียกมันว่าเจ้ากุ้ง lobster แล้วกันนะครับ
地球を水の惑星に作り変えようと目論んだのだ。
กุ้ง lobster นะฮะเพราะว่าลักษณะมันเหมือนกุ้งนะครับผมนี่มันมาละ
スヒウムの操る宇宙怪獣
นี่นะครับกุ้ง lobster
レイキバスが現れ、
มันเหมือนกุ้งผสมปู
ダイナを待ち受ける。
มาขอจับทุ่มหน่อย โอ้ไม่ได้จับทุ่มนี่หว่า เปลี่ยนร่างครับเปลี่ยนร่างเป็นร่างเจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้กุ้ง lobster นะครับผมไปอยู่มิติมืดซะ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ เรามาต่อกันที่ในเรื่องของอุลตร้าแมนไดนานะครับผมวันนี้เราเปิดคลิปกันแบบนี้เลยนะครับผม ผมกดอัดต่อเลยนะครับหลังจากจบทีก้านะครับผม
外宇宙に向かっていたはずの人工太陽が
นี่ครับ
なぜか地球へと進路を変えた。
ผมก็จะมั่วให้ฟังนะครับผมมั่วอีกแล้วนะครับ
それは
ก็เหมือนมีดาวเทียมบางอย่างครับตรวจพบสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่มันตื่นขึ้นมานะครับ
侵略者スヒウムの陰謀だった。人工太陽で南極の氷を溶かし、
ผมขอเรียกมันว่าเจ้ากุ้ง lobster แล้วกันนะครับกุ้ง lobster นะฮะ
地球を水の惑星に作り変えようと目論んだのだ。
เพราะว่าลักษณะมันเหมือนกุ้งนะครับผมนี่มันมาละ
スヒウムの操る宇宙怪獣
นี่นะครับกุ้ง lobster
レイキバスが現れ、
มันเหมือนกุ้งผสมปูนะครับผมก้ามปูอันใหญ่อันนึง
ダイナを待ち受ける。レイキバスを倒せ。
ใน cutscene ตาเป็นสีฟ้านะครับแต่พอเราเล่นจริงตาเป็นสีแดงนะฮะนี่ฮะตาสีแดงกับเป็นตัวชั่วร้ายนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเราสู้กันที่เหมือนจะเป็นด่านเนี่ยหิมะน้ำแข็งนะฮะโซนขั้วโลกเหนือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นี่ครับอุลตร้าแมนไดนานะครับผม มาแล้ว ไดนานี้รู้สึกว่าผมชอบตรงด้านที่ว่าเขามีพละกำลังที่ค่อนข้างสูงนะครับแบบตัวใหญ่บ้าพลังเลยนะครับผม มา มา ดิ ต่อยครับ โอ้ย มาขอจับทุ่มหน่อย โอ้ไม่ได้จับทุ่มนี่หว่า เปลี่ยนร่างครับเปลี่ยนร่างเป็นร่างเวทมนต์ครับผมไม่รู้ว่าร่างอะไรนะครับโอ้ มันทำอะไรอ่ะทุกคน เอ้ยมึงทำ ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไอชั่ว เอ้ามันตกในบ่อน้ำแข็งแล้วอ่ะ อ๋อมันกระโดดกลับขึ้นมาใหม่ครับโอ้ยชั่วร้ายมาก ชั่วร้ายมาก ขีบ มามึงทำให้ขั้วโลกเหนือไม่สมดุลแล้วไอปีศาจไอ lobster รับไปซะพลังอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเรียกว่าพลังมิติมืดนะครับผมดูมันดูดเข้าไปในสีดำๆครับ ไอกุ้ง lobster มึงกุ้ง lobster เข้าไปในมิติมืดไหมฮะ สับหน้า เฮ้ยโอ้โหมันดื้อทุกคน ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ อ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ย มานี่ครับโอ้ยอะไรมันคืออะไรอะทุกคนเราก็ต่อยท้องครับ หลังแหวนเข้าไปที่หน้าท้อง รับไปซะ พลังแห่งความมืดน่ะ <laughs> ร่างนี้เหมือนอีวิลไดนาเลยนะทุกคน เฮ้ย มันยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ยมันจะถึกอะไรขนาดนี้ อุ้ย แย่แล้วทุกคน นี่ โอ้ยมันลงบ่อน้ำแข็งอีกแล้วอ่ะเสียเวลากูไหม เราต้อง ปิดฉากครับผมปิดฉากไปอยู่ในมิติมืดซะนะไอ้เจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้กุ้ง lobster นะครับผมไปอยู่มิติมืดซะ <laughs> อยู่มิติมืดแล้วว่า มันออกมามันก็ตายแล้วว่าทุกคน นี่ไรหน้าเอ้ยไดหน้าล่างอะไรก็ไม่รู้นะล่างเขาเรียกว่าล่างจอมเวทแล้วกันครับ คือแม่ง เหมือนนักเมดนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับหากชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสวัสดีครับ